วันนี้ก็พ่นคนเดียวนะครับ พอดีไม่มีใครอยู่นะครับ ก็ ลองดูครับ ก่อนอื่นเราต้องไล่ยาเก่าในสายออกก่อนนะครับ ยาเก่าเราฉีดพ่นสะสมอาหารไปนะครับนะ แล้วก็ไล่ยาเก่าสักหน่อย ไม่ต้องเปิดยาแรงนะครับ เรา พ่นโรคนะครับ ไม่เหมือนพ่นฆ่าแมลงหรือพ่นอย่างอื่นนะครับ เราเน้นให้ทั่วๆช้าๆนะครับ อันนี้คือการไล่ยาเก่าครับ เราก็จะฉีด ให้พวกที่เผื่อสปอนปลิวมาครับ เราจะฉีดคุมให้ทั่วเลยนะครับเนี่ย ฉีดทั้งต้นทั้งใบนะครับ อยู่ไกลเสียงอาจจะขาดหายนะครับไม่ เพราะเราทำคนเดียวไม่มีใคร ช่วยถือกล้องนะครับ เวลาเราเดินไปไกลเสียงเสียงในไมค์อาจจะไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไล่ยาเดิม แล้วก็หมดแล้ว ก่อนอื่นเราต้องมาฉีดตามต้นตามกิ่งก่อนนะครับ ค่อยออกมาฉีดข้างนอก ถ้าเราฉีดข้างนอกก่อนเดี๋ยว ยามจะย้อยใส่นะ เอาให้โชกๆเลยนะครับ เพื่อดูว่ามันดีจริงไหม เขาบอกว่าพวก ทอป มันก็เอาได้ มันก็เอาอยู่นะ พวกแผล โรคเน่าโคนเน่าต้นเน่านะครับ ร้านเขา เคลมมาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่เราก็ ไม่แน่ใจ ฉีดไปเลยนะครับ ถือว่าฆ่าสปอร์ที่ สปอร์ของฟิวซาเรียมที่ ปลิวกระจายนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงนี้นะใบร่วงแล้วนะ ปกติเราต้องตัดกิ่งทิ้งนะครับ แต่เราจะ ลองยาเขาดู เพราะว่ามันดีเราก็เผื่อมันใช้ได้นะเพราะ เวลา ฟิวซาเรียมมันเข้าต้นนะครับบางทีเราตัดกิ่งออกไปแล้วมันก็เอาไม่อยู่นะครับ มันก็ยังเข้าต้นมันก็ยังระบาดไปได้ ต่อ หลายต้นที่ต้องตัดต้นทิ้งนะครับ แต่ถ้ามียาที่ ใช้แล้วมันเอาอยู่จริง มันก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทดลองดูนะครับ ว่ามันเอาอยู่จริงไหม เพราะเวลามันเข้าต้นเนี่ยต้องตัดต้นทิ้งอย่างเดียวนะครับ กว่าจะปลูกโตก็หลายปีเราก็เสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องลองหน่อย เราจะพ่นต้นที่มันเป็นแผลก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำรอบๆ จะติดเลย อันนี้ก็เป็นต้นที่สองนะครับที่มัน ฟิวซาเรียมมันเข้าเราก็ พ่นไปเลยนะครับฉีดไปเลย เข้าสามต้น แล้วก็ฉีดในพุ่มนะครับฉีดตามกิ่งให้ทั่วๆโดยเฉพาะไอ้ตรงไหนที่มัน เข้าไปแล้วเรานี่ก็เน้นหน่อยนะครับ เนี่ย ตรงที่แผลโรคมันเข้าเราก็ฉีดใส่เยอะๆเอาให้ทั่วๆไปเลย ถ้าเป็นถังยี่สิบลิตรมันจะพ่นไม่ค่อยทั่วนะครับ ที่ต้องใช้ มอเตอร์ พ่นข้างในกิ่งแล้วเราก็ เอาพ่นใบๆด้วยนะครับ พ่นข้างนอก ไม่ต้องรีบนะครับพ่นให้ละเอียดไปเลย เนี่ยอย่างยอดเนี่ยมัน ใบมันร่วงนะครับ โรคมันเข้าหนักครับ พ่นไปเยอะๆ แล้วเราจะมาดูกันว่า ผลมันจะเอาอยู่ไหม หรือว่ามันต้องตัดกิ่งทิ้งเหมือนเดิม เห็นเขาว่ายาสูตรสต็อป หยุดโรคได้ เราก็ต้องมาลองดูกันนะครับ เราจะได้รู้นะครับ ซึ่ง ฟิวซาเรียมเนี่ยเราผ่านมาหลายตัวแล้วนะครับในยาที่ใช้เนี่ย แต่ยังไม่มีตัวไหนที่เอาอยู่จริงๆนะครับ หลายๆสวนก็ใช้วิธีตัดตัดเสร็จค่อย ทายาพ่นยานะครับ แต่สวนที่เขาว่าเขาอยู่เขาหายก็มีนะครับ เขาใช้วิธีถากเปลือกถากเนื้อออกมาเลย ต้องอยู่ที่สวนที่ พื้นที่ด้วยว่าเป็นดินยังไง ดินหินดินร่วน ดินอุ้มน้ำต้นทุเรียนแข็งแรงดีไหม มันมีหลายส่วนประกอบ เรามาดูต้นที่สามกัน ต้นนี้อาการค่อนข้างหนัก เพราะมันเข้าต้นแต่ต้นนี้เรา ถากเนื้อมันออกแล้วนะครับ หลังจากเราถากเนื้อออกแล้วก็ใช้ อะคอแพร พ่น แล้วก็ใช้ทาร่า ยาเสริมฟูม ฉีดซ้ำไปอีกนะครับ ฉีดไปหลายรอบแล้วนะครับต้นนี้ ไอ้พวกที่เห็นรอยแผลนี่เป็น ท็อปนะครับเนี่ย ไม่ใช่โพแทเซียม เห็นเขาว่ายาสูตรนี้สามารถฉีดทับได้ด้วยนะครับ มันหยุดยั้งเชื้อราหลายตัว เป็นดูดซึมมันซึมผ่านผนังเซลล์ต้นไม้เข้าไปข้างใน ไม่เหมือนอะคูแคร์อะคูแคร์เนี่ยมันจะ ฆ่าเชื้อภายนอก เมื่อก่อนอะคูแคร์เราฉีดทุกห้าวันนะครับ มันอาจจะนานเกินไปทำให้ เชื้อโรคที่มันฝังข้างในมันผุดขึ้นมามันไม่อยู่ตอนนี้ หลังจากนี้เราจะลองทดลองสามวันนะครับ เพราะว่า อะควาแคร์มัน รักษาโรคที่ฆ่าเชื้อโรคที่ภายนอก เพราะฉะนั้นเรา พ่นทุกสามวันแล้วให้ไข่ที่มันฝังอยู่ข้างในผุดออกมาแล้วก็พ่นซ้ำให้มันตายนะครับ มันอาจจะเอาอยู่เราต้องลองดูครับ หลังจากเราพ่นหมดทุกต้นเราก็จะ มาพ่นต้น ข้างๆกันนะครับ เพื่อกันสปอร์ที่มันปลิว อาจจะปลิวไปหากันนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เกิดใครมียาดีๆที่เอาอยู่ หรือว่า ตัวดีๆก็ คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ